ทำอะไรอยู่แป้ง
สวัสดีค่ะพบกับครัวไม่กากแต่คนทำกากนะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่หอค่ะ ก็เลยทำผัดซีอิ๊วฉลองคนยังไงวะเมย์
มึงแช่ให้มันซึมซับน้ำบ้างก็ได้แป๊บนึง อ่ะแช่ก่อน
สภาพนะ
เลย ได้ไหม
นัดนัดกับชมพู่พลาดค่ะ กลับบ้านก่อน ตอนนี้เมย์ไส้เส้นกำลังทำผัดซีอิ๊วให้เรากินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะกินได้ไหม
สีมันไม่สวยเพราะว่ามันไม่มีน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ ซอสน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ขอดูก่อนว่าเส้นแข็ง
อันนี้กินได้ยังอ่ะ
กูจะดูว่าเส้นแม่งแข็งไหม เยี่ยร้อน
เป็นไงบ้างคะ
มันแข็งที่หอยเลยค่ะ ของมึงของนี่เป็นเป็นเป็นของแรก
คนนี้มีหน้าที่ทำอะไรคะ
แดก
ยืนดูแล้วก็กินค่ะ
อบก่อน
ระหว่างรอเราก็จะไปดูตลกหกฉาก
เดินจงกรมครับ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ
จูนบางทีกูก็เขินนะ
ตัวครับ
ระหว่างที่กำลังคนหมี่อยู่เรามาคุยเรื่องจูนกันดีกว่าว่าจะอยู่ห้องไหนดี
จากการวิเคราะห์ของเราแล้วเนี่ย คิดว่าห้องที่ห้าเนี่ย
ห้องที่ห้าห้องใครอ่ะ
จบไปได้อยู่สุขุมวิทแน่
ร้อยนึงอ่ะ เมื่อวานแม่ไปสอยมาร้อยห้าสิบนะ เลยเนี่ย ยายาไหมตี้ค่ะยี่ห้อยี่ห้อยาไหมตี้นะคะ
ๆนี่ก็เฮียเลย
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
รู้สึกว่าหาจุดประสงค์จริงๆในการถ่ายคลิปนี้ไม่ออกจริงๆ กินได้ยังเมย์
ยังไม่มีอ่ะโอเคแล้วแต่ปรุงรสให้มันแดกได้อยู่ค่ะ
เธอคือหญิงแกร่งค่ะ
แฟนไม่มีนะทำกับข้าวได้เก็บกวาดดี มีฐานะหน้าตาพอไหว
หน้าตาพอไหว อายุรุ่นแม่น่ะ
คือที่ทำงานเนี่ยคนอื่นเขาเกิดสามสี่กันเป็นส่วนมากนะคะ ซึ่งคนเนี้ยสามห้าซึ่งเด็กสุดแต่หน้าตาของเธอเนี่ย <laughs> ข้ามรุ่นทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนในเอ็ดฟิล์มรู้นะคะ กับความจริงข้อนี้น่ะ
มึงดูหน้าใหม่ดิ มันเป็นสัญลักษณ์เว้ยแบบ ที่จริงอาจจะมีความผิดพลาดด้านกรรมพันธุ์แบบมึงเคยเห็นข่าวปะล่ะ พวกที่แบบหน้าแก่เกินอายุอ่ะจริงกูไม่ใช่อย่างนั้น กูแบบกูปลอมตัวมา
<laughs> ปลอมเนียนมากเลยน่ะ
จริงๆถ้าเกิดกูแต่งน่องแต่งหน้าทำอะไรอย่างเงี้ย
จูนมาถ่ายต่อดิเมื่อยว่ะ จูน
เอาสับหาพ่อ
จะผักกันนะคะ
โธ่ จูน แค่มากินข้าวหอเพื่อนนี่ต้องโทรหาพ่อ เข้าใจเข้าใจ
หืม
ก็เดี๋ยวพ่อมาถึงเดี๋ยวคุณเดินไปก็ได้แล้ว
ทำไมจูโทรหาพ่อวะ
อีกอีกรอบสิขอทำหน้าแบบเมื่อกี้
ทำไมทำไมจูโทรหาพ่อวะ หน้าเหี้ยปะ
มาก จริงๆหน้าธรรมดามันก็เหี้ยอยู่แล้วนะ
ไหนผักอ่ะ
อยู่ข้างใต้ไม่งั้นมันจะไม่สุก
มาทำเป็นโวยวายถ่ายเลย จะไป
หมดแล้วมั้งเนี่ย
จะไปนอนรอกินแล้วเนี่ย
คุยกับพ่อเสร็จแล้วเหรอ
พอเสร็จแล้วอ่ะพอยังคะ
แล้วแต่มึงค่ะกูทำไปเรื่อยๆค่ะ